เตรียมตัวออกเดินทางได้ ไม่ใช่ <laughs> ฝนก็ตก นี่ยังหล่อรถ พ่อไปไสล่ะ ฮะ พ่อไปไสล่ะ ครับ นี่แก๊งหาปลา เพื่อนบนรับ
แม่นอีหลีฮะ
ฝูงควายฝูงใหญ่ บ่มี บ่มี มาเลย พร้อมแล้วลุย
ใส่เสียเข้ารถเลย
หอยน้อยหลาย เซียนใหม่ เซียนใหม่ นี่หมานย้อนเซียนใหม่แล้วมื้อนี้
อันนี้เอา กูสิได้กินปลาย้อนเซียนใหม่นี่แหละเดี๋ยวนี้ ใส่เนาะ ใส่ ทำต้นนา ผู้มาซุมื้อ ผู้มาขึ้นเข้ามา
ขึ้นเข้ามาติ ส่งบ่ทันแห้งอยู่
ส่งคนแห้งมันขึ้น
ไว้ข้างในดิพ่อ ใส่หลายคู่บ่
กันได้ดีก็คือ
ฝั่งนู้นคือหาดโนนยาว
ที่ทุกอย่างบ่
เดี๋ยวรอดูผลงานตอนขึ้นมานะครับ
ที่ต้องไปกลับ
ดูผลงานรอบแรก รอบเช้า เออ รอบเช้า ดูเด็กตัว โอ้ย เด็กปลาบูพร้อม
เฮ้ย ระดับเทพเนาะ
โอ้ บู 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 ตระกูล บู บู ห้องเลยตระกูล บูมาโซ่ดู ห้องครับ กุ้ง นี่ไง จุ้ง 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 กุ้ง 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 เดี๋ยวตระกูลไปล้างตีนอยู่ ปลาบู
เอาอันนี้วะ
ปลาบูในอันพุ่น พี่ปลาบูตระกูลอยู่ในพี่
ยังไม่พอ พอลุกไปเลย ไปเลยนั่งหรอก
นี่ปลาบู
วัด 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 วัด
นี่
เอามาเทียบใส่กะละมังสเกินเคยไทย
ใส่กุ้งไหม นี่ กินปลากระป๋อง
ใส่ปลาเป้ายังมีบ่
มีคนว่าอยู่กินปลากระป๋อง
นี่ปลาบู ปลาบู นี่
ปลาเป้า ปลาเป้าใส่ปลาเป้าใส่บ่
ปลาเป้ามีตัว
สามตัวบ่
อันนี้ปลาอีหยังนี่
สูตร สูตร
สูตร
ปลา
ปลาค้อนอยู่ไส
ปลาค้อนนี่ล่ะ ปลาค้อน
กุ้งยายแหลมถือไปถือมาอยู่มีแนวแซ่บบ่
ขึ้น ขึ้น ต้มปลาบูได้บ่นี่
เครื่องปรุง หอมข้าว เออ กินข้าวเขื่อน ก่อนการแสดง ฝนมาแล้วปะเนี่ยฮอดเท่าปะเนี่ย ข้างหลังนี่ กลางเต็นท์บ่ มีแต่กลางบ่บ่กลางมันบ่ตกเนาะ
อีดังไฟยังไงดังกลางเส้น
ติดบ่อยู่นี่
ว่าได้จุดอยู่หาบ่
โอ้ก็ได้หมองดังดีเลยวะเนี่ยปิ้งปลาบ่ ฝนมาแล้ว มื้อไหนกินข้าวปลา
แซ่บครับ
<laughs> แซ่บครับ ไปยังก็มื้อนี้ฟิตเบสปรากฏ
แผนสองแผนสำรองเสมอ บังเอิญว่าบ่ได้ใช้แผนสำรอง
ลาบปลาแซ่บ ลงหาแรกบ่ได้ปลาดิแม่งดิ นี่อย่างต้ม
ต้มปลา
ต้มปลาต้มปลาโอ้เตาธรรมชาติ
ปลาบูปลาบู ก็น่าจะเดือดเป็นได้เนี่ยเดี๋ยว
ยังโอ้ปลาเป่าเขาลงก่อนหมดเลย
มันเปื่อยยาก
โอ้ยพี่ฟ้า เพิ่นต้องห้ามบรรยากาศดีขนาด ก้อยปลา
ก้อยปลาก้อยปลาก้อยปลา
ปอหมอต้มทีเดียว เดี๋ยวปอหมอต้ม นี่ไงไฟดับแล้วไม่ได้กินเนี่ย
ถ้วยน้อยบ่
เอาถ้วย
เอาถ้วยไหม
นี่ดิ
ถ้วยไรเนี่ย
นี่ดิอาทิตย์
เอาไปให้เอามาให้แล้วทิ้งดู
นี่ดิได้แล้วได้แล้ว
คุณที่มันผมไม่ได้ตักต้มเพื่อเอาขึ้นมา
เดี๋ยวจะกุด
ต้มข้าวหมอน
ขาวบ่เดี๋ยวเน่ากับสุกที่เพิ่นว่า บ่สุกดอก
มันก็บ่แขนดีคือกัน
มดแดง
มดแดงอะไรเนี่ย
มันมาแล้ว มาอีกแล้วฝนตะกุน
มันจัดมาวางสิเด้อ
ฝนมาแล้วโอ้ยสุดยอดดีเนี่ย
ผู้เฒ่าซุ่มนึงไม่กินไฟปลายอยู่หันแล้วบ่เอาขึ้นคอสิเด้อ
ตะฟาดนิดหน่อย
ผู้เฒ่าๆ ดอกว่าพื้นบ่อ่อนนี่ โอ้ย คักแล้ว
ก้อยปลา ก้อยปลา ซิม
เป็นเป่าเด้
แซ่บบ่
ครับ
พุ่น พระเอก พระเอก
พระเอกของงาน
ต้มปลาอยู่พุ่น ได้กินบ่บูต้มปลา ฝนก็สิตกเพราะฝน
แง่มย่อมากผีนะ คือมันผีนะ อ้อมอ้อมผู้นะ
ก้อยปลา ก้อยปลา
บักเจ้าแห่งมัน
บรรยากาศหาว่างาน
ก้อยมื้อนั้นบ่แม่นก้อยหน่อยๆ เนาะนะ
สิมาว่าขนาดนี้ อยู่พ่วง
ซิมดูว่าเผ็ดบ่ บ่เผ็ดใส่พริกผงเบิดแล้วบ่
บ้านเฮา
ยังไง
คนกิน
คู่เลือกผม
นี่แม่น
ใส่พริก เผ็ด
บ่เปรี้ยว
เฮ็ดหยังกินตะไคร้
เปรี้ยวอยู่หน้าสีนั่นนั่น
นั่น กับแกล้มบ่มีเนาะ สุกไปเด้อ สุกไป
สุกแล้วปลา เว้าเรื่องปลา
ย่างอ้อมมาเด้อ ต้มมันสิขวมเด้ มันมึนหินมันเก่า
นี่ครับแก้ม เขาได้ เขาได้
มึนหินมันเก่าเด้
กับแกล้มกินตะไคร้ครับแก้ม ตะไคร้ไปก่อน ตะไคร้ไปก่อน
ตะไคร้ไปก่อน เฮ้ย บรรยากาศดีขนาด ว้าย
เอาสลากออกแล้ว
สลากออกแล้วดิ
คิดไปอยู่
สุกแล้วยอมมาเลย
เอากว่าที่นี่
มันบ่เป็นผง มันบ่ผง
มันบักนาวมันสิเป็นจังซี่ล่ะ บ่ มันบ่คือบ่แดง
บ่พูดถึงว่าให้มัน
แต่กูชิมมึงด้วย
ผงจังหน่อย
แต่กูบ่เคยกินก้อยปลานะ มื้อไปหน้ากินเหล้าขาวเบิดหลายขวดหลาย ใส่ก้อยปลาไป โอ้ แซ่บแท้ว่าซั่น
โอ้ย อยู่หน้าน่ะมันก้อยหน่อย
บ่ต้องตักใส่หยังได้เด้อ ครับ บ่ดิบเด้
บ่ดิบเด้ สุกแล้ว
สุกแล้ว ต้มปลา ต้มปลา
เอา
นั่งลง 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 นั่งลง
อยากกินสุกบ่
มา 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 มา
โอ้ย คุยแล้ว แล้ว คุยแล้ว มา
เราไปข้างไฟ
เราเปิด เราเปิด
เราก็ไปคน
นี่
ปลาบูใส่ปลาบูตะกุน ปลาบูใหญ่ตะกุนใส่
ที่หยัง ที่หยัง
ทอแขนนะ ปลาบูใหญ่
โอ้ บ่มั่นใจ เพิ่นจะกินฮ้อนๆ
กล้ากินครับ
เออ เอานี่ใส่ เอาน้ำฮ้อนใส่
เอาอีก
เอาน้ำฮ้อนใส่ไปนี่
บ่กล้ากินครับ เดี๋ยวก็กล้า
ตะกี้เฮาก็บ่กล้า
นี่เหล้าขาวมาจากสามโบกแล้ว
เอ้า คือเปิดไว้เดี๋ยวขวดนั้นเบิดอยู่
เอ้า เราบ่มักเนาะอันนี้
บ่ บ่มักกินได้อยู่สิเบิดขวด
เอาไปเลย
เปิดไหม เปิดไหมพะนะ
เปิดไหม
โอ้ อันนี้
ไปเลย ไปเลย
ปิดสลากคนไปนะ
ปิดไว้
บ่ต้องใส่น้ำ
บ่ได้โฆษณาให้ผู้ใดเลยนี่
น้ำมันหยอก
บ่ น้ำมันสิออก แต่ว่าเอาน้ำเปล่าไปน้ำบัดที่
ปลา
ส่งมา
ปลาแซ่บ ปลาแซ่บ
ส่งมาหมด
ยกไปอีก
นี่ส่งมา
โยมแม่ โยมแม่ เอาแม่บ่กินบ่ บ่แม่บ่กินข้าว
ได้ดีแล้ว ได้ดีแล้ว เดี๋ยวบ่กินเราเด้ บ่กินปลา บ่กินปลา กินปลาป้องกินบ่ได้แล้ว
แค่ตักลงมานี่
เอาตักไหม
ต้มปลา ต้มปลา ก้อยปลา
ตักลงมานี่
ดูผลงาน ดูผลงานหน่อยสิ ของใคร
ปลาตะเพียนไงเนี่ย
เดี๋ยวเศร้า ถ้าว่าจะให้เห็นกัน
ของก็พอแค่ปะเนี่ย
เอาขึ้นด้วย เอาขึ้นด้วยตัวใหญ่
เอาไฟออก ไฟออก โอ้ย ตกไงวะ
คือบอกปลาตองไก่อบ
ปลาตองไก่เอาเทไปแล้วบ่
เทไปแล้ว ตองกลายกับปลาตะเพียน
เอาเรียกปลากดไปแล้วนี่
ฝีมือตระกูลนี่ ปลากด เรียกปลากดออกต้ม เรียกห้องมันกุ้ง กุ้ง กุ้ง เออ กุ้งไง ตัวพอแขนมันนี่ ปลาตองไก่ฝีมือตระกูลนี่นี่ ได้เรียบ เลือกปลาขะแยงกับปลากดต้ม ต้มแซ่บๆ เดี๋ยวเขาลองดูเรียบ มีตัวปลากดเรียบเผยหน่อย จะเอามากวาดเท่าตระกูลนี่ ตัวนึงนั่นไหม กดเหลือง กดเหลือง ต้ม ปลาบู ปลาบูต้มแล้วตัวบูใหญ่ตระกูลนี่ตัวนึงคือขานะ
เน้นอันไข่น้ำผึ้งแท้
คัดสรรเป็นอย่างดี พูดนะ สด ต้มปลากด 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 ปลากด ปลากด ปลากดล้วนๆ เลย ปลากดล้วนๆ โอ้ มีปลาเป้านำดู
เอาข้าวเจ้าบ่
เสร็จ บ่ดอกแม่
มันไปใส่ก่อน
ติดสาก